အမိန့်နာခံမှုရှိရမယ်။အမိန့်ပေးတဲ့အရာရှိကလည်း
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่
တယောက် ချင်းစီ ကို မေတ္တာ နဲ့ ဒါ ကြောင့်မို့ အားလုံး အမိန့် နာခံကြပါ။
ยี่สิบหกเดือนสิงหาคมปี
တော်လှန်ရေးစစ်သား ပြီး
สองพันยี่สิบสี่
တော်လှန်ရေး ကိုပဲ စိတ်ထဲမှာထားကြပါ။ဒီ နေရာ မှာမနေ ရလို့ဒီ နေရာမှာ မလုပ်ရလို့ ဆိုတဲ့ စိတ်ဓာတ်တွေ
นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคสกายกันต่อนะครับก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมา
ဒါတွေ တော်လှန်ရေး အတွက် ဘာမှ ဖြစ်မှာမဟုတ် ဟို တရုတ်လို ယုံကြည်မှု ရှိတယ်။
กลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นพยายามจะบุกเข้าโจมตี
တရုတ် နဲ့ တူတူလဲ နေပါနေရမှာ ပဲ။
กองกำลังทหารมินองไลน์ที่มีค่ายมีฐานอยู่ใกล้กับวัดเจดีย์แห่งหนึ่งที่อยู่ในเขตสกายนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมา กลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นบุกเข้าโจมตีด่านหน้าพวกมินองไลน์ที่เฝ้าประจำการอยู่ในพื้นที่ ทำให้ทหารมินองไลน์บาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นจำนวนมาก แล้วทหารที่เหลือวิ่งหนีเข้าไปในฐานใหญ่ตอนนี้กลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นเมื่อวานนี้วางแผนกันบุกเข้าโจมตีฐานใหญ่พวกมินองไลน์ที่ประจำการอยู่ใกล้กับวัดเจดีย์แห่งหนึ่งน้องๆเยาวชนวางกำลังบุกเข้าโจมตี ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นทำให้ทหารมินองไลน์ที่มีฐานใหญ่อยู่ในพื้นที่บาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ แล้วทหารมินองไลน์ที่อยู่ในฐานใหญ่ยิงปืนเล็กปืนน้อยออกมาจากพื้นที่แล้วมาถูกใส่พี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปอีกสองคนที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายนะครับกองกำลังทหารมินองไลน์แถลงข่าวในพื้นที่ลงในโลกโซเชียลว่ากลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นยิงพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปสองคนทหารมินองไลน์กำลังใส่ร้ายกลุ่ม PDF อยู่ในพื้นที่นะครับน้องๆเยาวชนบอกกับผู้สื่อข่าวว่าบุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินองไลน์ไม่ได้ใช้ปืนใหญ่เข้าโจมตีใช้แต่ปืนเล็กปืนน้อยแต่กองกำลังทหารมินองไลน์ที่อยู่ในฐานใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้ออกมาแล้วไปตกใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนและรับความเสียหายเกิดขึ้นแล้วพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปอีกสองคนกองกำลังทหารมินองไลน์ใส่ร้ายกลุ่มเยาวชนว่ายิงพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปนะครับ กองกำลังทหารมินองไลน์มาตั้งด่านตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่ขับรถไปมาบอกกับพี่น้องชาวบ้านว่าเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวบ้านที่มาตั้งด่านอยู่ในพื้นที่ต่างๆแต่พวกมินองไลน์ก็ชอบไถเงินพี่น้องประชาชนที่ขับรถไปมาอยู่บ่อยครั้งน้องๆเยาวชนก็เลยบุกเข้าโจมตีอย่างหนักแต่ก็ยังยึดฐานพวกมินองไลน์ไม่ได้นะครับเนื่องจากทหารมินองไลน์เสริมกำลังเข้ามาอีกจำนวนมากหลายวันที่ผ่านมาประมาณสองร้อยกว่านายมาเฝ้าอยู่หลายพื้นที่ เพื่อป้องกันกลุ่มเยาวชนจะบุกเข้าโจมตีฐานใหญ่พวกมินองไลน์นะครับในฐานแห่งนี้มีอาวุธปืนจำนวนมากทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กแต่กลุ่มเยาวชนใช้โดรนติดกับระเบิดแล้วไปโยนใส่พวกมินองไลน์ก่อนประมาณ สามสี่ ลูกนะครับหลังจากนั้นน้องๆเยาวชนที่ซุ่มอยู่ตามภาคพื้นดินก็บุกเข้าโจมตีอย่างหนักทำให้ทหารมินองไลน์บาดเจ็บกันไปหลายนายนะครับแต่น้องๆเยาวชนยังเข้ายึดฐานใหญ่พวกมินองไลน์ไม่ได้นะครับตอนนี้ในพื้นที่ภาคสกายกำลังตึงกำลังกันไว้อยู่หลายพื้นที่พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับฐานพวกมินองไลน์ต้องอพยพหนีออกไปจากพื้นที่นะครับอาจจะเป็นสงครามใหญ่เกิดขึ้นเนื่องจากทหารมินองไลน์เสริมกำลังเข้ามาในฐานแห่งนี้ประมาณสองร้อยกว่านายแล้วกลุ่มเยาวชนก็มีกันจำนวนมาก แวดล้อมฐานพวกมินองไลน์ไว้อยู่ในพื้นที่นะครับฐานนี้กลุ่มเยาวชนยังเข้ายึดไม่ได้นะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาบุกเข้าโจมตีด่านหน้าพวกมินองไลน์ที่ได้รับความเสียหายนะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนพยายามจะบุกเข้าโจมตีเพื่อเข้ายึดฐานใหญ่พวกมินองไลน์ที่อยู่ในเขตภาคสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตมะกวยหรือเมืองซูลูนะครับมีกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นบุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตเมืองซูลูนะครับ มีตำรวจหรือทหารพี่น้องลายประจำการไว้อยู่ในสถานีแห่งนี้ประมาณสี่สิบกว่านายอยู่มาได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับน้องๆเยาวชนเมื่อวานนี้วางแผนกันบุกเข้าโจมตี ในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับทำให้ตำรวจหรือทหารไม่ต้องลายบาดเจ็บกันไปหลายนายที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นตำรวจหรือทหารไม่ต้องลายหลบหนีออกไปจากพื้นที่ในช่วงเวลาบ่ายสองกว่าๆนะครับน้องๆเยาวชนเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ไปพบเจอปืนใหญ่พวกมินองลาย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ร่วมกับลูกกระสุนปืนใหญ่ปืนเล็กกองกำลังทหารมินองลายทิ้งไว้อยู่ในสถานีแห่งนี้นะครับแล้วทหารมินองลายที่ได้รับบาดเจ็บประมาณสามนายหลบหนีออกไปจากพื้นที่ไม่ได้กลุ่มเยาวชนจับกุมไว้อยู่นะครับในพื้นที่เขตมะกวยหรือเมืองซูลูมีสถานีตำรวจหลายแห่งหลายพื้นที่น้องๆเยาวชนพยายามจะบุกเข้าโจมตียึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินองลาย เพื่อเอามาไว้ใช้ต่อสู้กับทหารที่เข้ามาในพื้นที่ น้องๆเยาวชนบอกกับพี่น้องชาวบ้านเวลามีการสู้รบกันเกิดขึ้นตามสถานีต่างๆ ให้รีบหนีออกไปจากพื้นที่ทันทีนะครับเวลามีการสู้รบกันเกิดขึ้นลูกกระสุนอาจจะพลาดเป้าแล้วไปถูกใส่พี่น้องชาวบ้านอาจจะได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นในพื้นที่เขตเมืองซูลูกลุ่มเยาวชนบุกเข้าโจมตีหรือเข้ายึดสถานีตำรวจประมาณเจ็ดแห่งด้วยกัน ส่วนที่ยังเข้ายึดไม่สำเร็จประมาณสิบห้าแห่งด้วยกันตอนนี้กลุ่มเยาวชนพยายามจะมารวมกลุ่มกันเพื่อจะขับไล่ตำรวจหรือทหารมินองไลน์ ให้ออกไปจากพื้นที่ให้หมดที่มาตั้งสถานีตั้งฐานอยู่ในพื้นที่ต่างๆกองกำลังทหารมินองไลน์ตอนนี้ถูกกลุ่มเยาวชนบุกเข้าโจมตีอย่างหนักเกือบทุกวัน ในพื้นที่ต่างๆตอนนี้กองกำลังทหารมินองไลน์เสริมกำลังเข้าไปอีกจำนวนมากเพื่อจะไปต่อสู้กับกลุ่มเยาวชน แต่ทุกครั้งเวลามีการสู้รบกันเกิดขึ้นทหารมินองไลน์ก็จะพ่ายแพ้อยู่ตลอดเวลาถ้าไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ทหารมินองไลน์ก็จะพ่ายแพ้อยู่ทุกครั้งที่มีการโจมตีกันเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองเมียงคำนะครับมีกองกำลังทหารมินองไลน์ประมาณห้าสิบนายมาลาดตระเวนอยู่ทางใต้ของเมืองเมียงคำนะครับ มีรถขบวนประมาณห้าคันรถหุ้มก่ออีกสองคันเข้ามาในพื้นที่ลาดตระเวนอยู่ตามท้องถนนทางเข้าเมืองเมียงคำนะครับแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นเมื่อวานนี้ไปดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินองไลน์ที่กำลังลาดตระเวนอยู่ตามท้องถนนอาจจะมาตั้งด่านในพื้นที่ต่างๆแต่ก็ยังไม่ทันตั้งด่านนะครับกลุ่มเยาวชนบุกเข้าโจมตีอย่างหนักทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมง ทหารมินองไลน์เอารถถังเข้ามาอีกสองคันแล้วยิงโจมตีใส่กลุ่มเยาวชนอย่างหนักนะครับทำให้น้องๆเยาวชนบาดเจ็บกันไปหลายนาย แล้วทหารมินองไลน์ที่ถูกซุ่มโจมตีก็เสียชีวิตกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ น้องๆเยาวชนพยายามจะเข้าไปยึดอาวุธปืนหรือยึดรถถังพวกมินองไลน์แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับเนื่องจากทหารมินองไลน์ที่รู้ว่าพวกพ้องตัวเองถูกโจมตีใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่ทันที แล้วมายิงจรวดประมาณ เจ็ดแปด ลูกมาตกอยู่ตามท้องถนนต่างๆได้รับความเสียหายเกิดขึ้นกลุ่มน้องๆเยาวชนทั้งหกสิบนายต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ทันทีนะครับ กลุ่มเยาวชนเสียชีวิตไปสองนายบาดเจ็บอีกหลายนายแต่ทหารมินองไลน์ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเสียชีวิตไปกี่นายที่น้องๆเยาวชนไปดักซุ่มโจมตีนะครับ น้องๆเยาวชนกล่าวว่าจะเข้ายึดรถถังแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ ออนไลน์สั่งให้ลูกน้องเสริมกำลังเข้าไปอย่างหนักในพื้นที่ภาคสกายหลายพันกันนายนะครับตอนนี้กลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นร่วมกับพี่น้องชาวบ้านต้องระมัดระวังกองกำลังทหารมินองไลน์อาจจะมาทำร้ายพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อย ตอนนี้หลายพื้นที่หลายรัฐฝนก็ตกหนักกลุ่มเยาวชนบางคนก็ไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนนะครับเนื่องจากในพื้นที่ต่างๆเริ่มจากขาดแคลนเสื้อกันฝนยารักษาอาหารการกิน กลุ่มเยาวชนขอความช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านให้สนับสนุนกลุ่มน้องๆเยาวชน ให้ซื้อยารักษาหรือเสื้อกันฝนอะไรต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ